เพราะว่าการออกอ่ะคือสำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็น strategic move อ่ะคือมันไม่ใช่เราไม่ได้ออกเพราะความรู้สึกนะ
โอ้
อ่ะอันนี้จริงๆนะคือเรารู้สึกว่าเหมือนแบบปัญหาหรือความเหนื่อยหรืออะไรก็ตามเป็นเรื่องปกติของการทำงานคือทำอะไรมันก็จะต้องมี moment แบบ up and down อะไรเงี้ย แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแบบ เหมือนตื่นมาอีกวันหรืออะไรเงี้ยความเหนื่อยมันก็จะหายไปหรือน้อยลงหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้หายไปแบบ completely แต่ว่ามันก็ยังโอเคยังไหวไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าในมุมหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็มี personal goal ของเราบางอย่างที่เราอยากจะทำแล้วถ้ามันสามารถไปด้วยกันได้ก็ดี แต่ถ้า มันเหมือนกับว่าเท่าที่ดูทรงอ่ะแล้ว capacity เราที่เราจะต้องให้กับงานอะในทุกๆวันเพราะว่าผมแบบคือทำงานทั้งกลางวันกลางคืนต้องบอกว่าเหมือนแบบอ่ะแล้วผมก็สอนเสาร์อาทิตย์ด้วยอืม
ก็คือเหมือนทำงานทุกเวลาตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่แล้วมันก็เลยเหมือนกับมันไม่มี room ให้เราแบบได้ทำอย่างอื่นที่ใจเรารักอะไรเงี้ย
อืม ฟังไว้นะคะนักเรียนที่ชอบโทรมาตอนแบบ <laughs> มีนัก
นี่ไม่น่าจะว่านะ
คือไม่รู้อาจารย์คนอื่นเป็นเปล่าคือคามินอ่ะจะแบบ
ไม่เป็นหรอก
มี